สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ไร่สร้างฝันอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นสวนทุเรียนขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมดูนะครับ ต้นทุเรียนนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็นไร่ขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่จริง ๆ ครับคุณผู้ชม และก็เป็นต้นทุเรียนที่เริ่มให้ผลผลิตเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ซึ่งเนี่ยกำลังออกดอกเลยครับคุณผู้ชมครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูครับ สุดยอดจริง ๆ ครับนี่ถ้าถึงฤดูกาลของต้นทุเรียนออกดอกออกผลนี่ ผมว่าโอ้โห รับไม่หวานไม่ไหวแล้วครับนี่ เจ้าของสวนนะครับ ถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆนี่ผมว่าถือว่าสวนใหญ่ที่สุดนะครับ หรือผมคิดว่าอาจจะเป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอศรีรัตนะก็ได้นะครับคุณผู้ชมดูนะครับจากทางเข้ามาเนี่ย แล้วก็ไปตรงโน้นนะครับคุณผู้ชมไปถึงตรงโน้นเลยนนก็คือเป็นทางยาวเข้ามาประมาณสักน่าจะ 500 เมตรได้นะครับคุณผู้ชม และมีแต่ต้นทุเรียนทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับที่นี่ไร่สร้างฝันอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นสวนทุเรียนขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่ที่สุดในอำเภอศรีรัตนะเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวสวนทุเรียนไร่สร้างฝันอำเภอศรีรัตนะนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ